อินทรีน้อยลูกหนองไก่ขัน นักมวยที่เริ่มจากผัดหน้าด้วยแป้งฝุ่น ก่อนจัดเต็มในชุดลิเก เมื่อราวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีนักมวยระดับแชมป์คนหนึ่งชื่อ อินทรีน้อยลูกหนองไก่ขัน เป็นแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นไลท์เวท เวทีราชดำเนินนักมวยผู้นี้เมื่อขึ้นเวทีทุกครั้ง เขาจะผัดหน้าด้วยแป้งฝุ่นจนขาวเหมือนลิเกแป้งนั้นความจริงก็เป็นแป้งเสกจากครูบาอาจารย์ของเขานั่นเอง แต่มีโปรโมเตอร์สมองใสเกิดความคิดที่จะโปรโมทนักมวยผู้นี้ให้เด่นยิ่งขึ้น โดยให้เขาเขียนคิ้วทาปากและแต่งตัวลิเกขึ้นเวทีแฟนมวยจึงเรียกเขาว่า จอมลิเก จากนั้นไม่นานมีภาพยนตร์ไทยเรื่อง พยัคฆ์ลิเก นำแสดงโดยสรพงษ์ชาตรีออกฉายซึ่งได้รับความนิยมจากผู้ดูมาก จากภาพยนตร์เรื่องนี้อินทรีน้อยลูกหนองไก่ขันจึงได้รับฉายาใหม่ว่า พยัคฆ์ลิเก โดยไม่มีหลักฐานใดยืนยันได้ว่าเขาเคยเล่นลิเกมาก่อนจะมาเป็นนักมวย แต่ที่จริงแล้วหากย้อนหลังไปเมื่อ หกสิบ กว่าปีมาแล้วก่อนปี สองพันห้าร้อย ได้มีนักมวยต้นแบบของนักชกที่เป็นลิเกมาก่อน เขาผู้นั้นมีฝีมือระดับเจ้าสังเวียน มีดีกรีเป็นถึงแชมเปี้ยนหลายตำแหน่ง แฟนมวยตั้งฉายาให้เขาว่า จอมลิเก บ้าง พระเอกลิเก บ้างนั่นก็เป็นเพราะว่าก่อนจะก้าวขึ้นมาผงาดอยู่บนสังเวียนมวย เขาเคยเป็นนักแสดงลิเกมาก่อนและแม้เมื่อกลายมาเป็นนักมวยแล้วก็ยังหาโอกาสไปร่วมแสดงลิเกกับพวกพ้องอยู่เสมอ เขาผู้นั้นคือนักชกที่แฟนมวยจำได้ด้วยชื่อ ศักดิ์น้อยเจริญเมือง ตลอดมาแม้ภายหลังจะย้ายไปอยู่ค่ายอื่นๆก็ตาม หนังสือพิมพ์กีฬาได้กล่าวถึงเขาว่า เพียงเขาปรากฏตัวริมเวทีแฟนทั่วทั้งสนามก็ขยับตัวเตรียมเชียร์กันเป็นอลหม่าน และแล้วเมื่อเสียงปี่ชวากลองแขกเริ่มโหยหวนเขาขับตัวร่ายรำไปตามจังหวะเสียงปรบมือตีตีนก็จะสนั่นหวั่นไหวขึ้นมาอย่างเอิกเกริก นั่นคือสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าทุกคนชอบในลีลาการรำมวยอันอ่อนช้อยและพิสดารของเขา ซึ่งดูไม่ผิดกันเลยกับบทบาทของศิลปินผู้ช่ำชอง แต่เมื่อการต่อสู้เริ่มขึ้นบทบาทของเขาก็จะเปลี่ยนไปในทันที มันมีทั้งความดุเดือดตื่นเต้นและเร้าหัวใจจนสุดประมาณฉะนี้เองใครๆจึงชอบเรียกเขาว่า พระเอกยี่เก ทั้งๆที่ความจริงเขาคือนักสู้ผู้ยืนอยู่ในแนวหน้าสุดซึ่งมีอยู่ไม่กี่คนนักในจักรวาลมวยไทย ในฐานะนักชกศักดิ์น้อยได้ครองตำแหน่งแชมเปี้ยนมวยไทยถึง ห้า ตำแหน่ง สอง รุ่น สอง เวที คือแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นแบนตัมเวท ของเวทีราชดำเนินและเวทีลุมพินีและต่อมาก็ได้ครองตำแหน่งแชมเปี้ยนมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทของทั้งสองเวทีอีก เรียกว่าเป็นดับเบิลแชมเปี้ยนสองรุ่นสองเวที นอกจากนี้ยังเป็นแชมป์มวยรอบครองแผ่นดิน รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์อีกด้วยนับรวมทั้งหมดเป็น ห้า ตำแหน่งด้วยกัน อินทรีน้อยลูกหนองไก่ขัน มีชื่อจริงคือธวัชพิมพ์ทรัพย์